สวัสดีชาว Acer Space ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่องนะครับ Acer Iconia B1 tablet ที่มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า tablet ที่ใช่ในราคาที่คุณชอบ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยครับ กล่อง iconia B1 นะครับ ก็เนี่ยครับจะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ซีลมาอย่างดีเลย ด้านข้างนะครับก็จะมีโฆษณานะครับ Acer Smart นะครับแอปพลิเคชันเพื่อการเรียนรู้นะครับสำหรับเยาวชนและคนรุ่นใหม่ ครับตรงด้านล่างนี้ก็จะมี บอกนะครับข้อมูลจำเพาะนะครับหลายภาษาเลย ครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะพลาสติกกันแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรกันบ้าง นี่จะเป็นตัว tablet นะครับ โอ้ ซีลไว้หลายชั้น เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าในกล่องมีอะไร ก็นี่ครับหัวปลั๊กนะครับสาย Micro USB อะแดปเตอร์ แล้วก็มีหนังสือข้อมูลผลิตภัณฑ์และความปลอดภัยครับ ก็ถ่ายกันให้ดูนะครับพอหอมปากหอมคอก่อนเดี๋ยวผมขอไปลองเล่นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวประสิทธิภาพตัวเครื่องกันให้ดูอีกทีในตอนหน้าสำหรับคนไหนนะครับที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อได้ที่งาน Thailand Mobile Expo 2013 ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับแล้วมาพบกันใหม่ตอนหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ